มื้อนี้ย้ายมาบ้านหลังใหม่เด้อผู้ที่กำลังเข้ามาเป็นบ้านหลังที่สอง ย้ายมาเจ็ดมื้อเดี๋ยวกลับไปบ้านหลังเก่าคือเก่าละ อืม เอ่อ เอาเรื่องของ พาดหัวเรื่องของสภ.บ้านดุง สภ.บ้านดุงเนี่ย ที่จริงเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่ผมได้รับเรื่องเล่าจาก คุณจิตติสิงห์คู่ คุณจิตตินี่ รับเรื่องเล่ามาจากกรุงศักดิ์พันหมื่น กรุงศักดิ์พันหมื่นยังบ่เก่งเทคโนโลยี ก็เลยส่งเรื่องเล่าผ่าน จิตติจิตติก็ส่งผ่านมาให้ผม นะครับ หลังจากส่งผ่านมาให้แล้วเป็นอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าปรากฏว่ามันมีเรื่องเรื่องที่สองคือเรื่องการจับลอตเตอรี่เข้ามาพอดี ผมก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ย เรื่องนี้มัน มันน่าสิไปได้ มากว่าไปเรื่องแรกไปเรื่องแรก ตัวละคร ยังลูกผีลูกคน คล้ายๆว่าบ่น่าสิไปสุดอะ เรื่องแรกเรื่องแรกตอนนี้ถึงปปชแล้ว มีหนังสือแท่งมาจากปปชให้ตั้งกรรมการสอบ ให้ทั้งสภ.บ้านดุงตั้งกรรมการสอบ อันนั้นเรื่องนึง ประสงค์จริงๆของ กรุงศักดิ์พันหมื่นกับ จิตติสิงห์คูคือจะให้ผมไปเล่นเรื่องนั้นแต่ว่ามึงเอิญมีแพร่มเรื่องนี้เข้ามาพอดีผมเลยจับประเด็นได้เพราะจับประเด็นเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาทันที ในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเห็นแล้วโอ้โห พอเอ้ยบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกเมื่อผมรับมาเป็นเจ้าภาพแล้วผมก็สิรับต่อไป และก็สิเดินทางไป ร้องทุกข์กล่าวโทษไปแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษ เพื่อให้เขาสู้กระบวนการยุติธรรมต่อไป นะครับเรื่องของเรื่อง มันนี่ขออนุญาตเว้าถึงอีกนิดนึง เป็น เดี๋ยวนะครับ บันทึกแจ้งความ นี่เป็นเป็น เป็นต้นเรื่องที่นำเขามาสู่การ เว้าถึงกล่าวถึงวันที่สองคือมื้อนี้นะครับ เป็นรายชื่อบันทึกบันทึกการจับกลุ่ม ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านดุง ผมอยากซื้อไปว่า ต่อไปนี่คนที่บ่ได้ ไปจับ นะไปจับจริง แต่ว่าไปลงซื้อในภายหลังเนี่ย เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน เป็น เป็นบทเรียนนะเป็นบทเรียนสำหรับ น้องๆตำรวจทุกคน นะครับ บ่ต้องไปอยากได้ดอกขัน อันนี้เป็นบันทึกจับกลุ่ม ท้ายบันทึกจับกลุ่มว่ามีผู้ใดจับกลุ่มแน่ ท้ายบันทึกจับกลุ่มมีพันตำรวจโทหนึ่ง ร้อยตำรวจเอก มันสิมีอยู่ในประจำวัน ถ้าไปคัดประจำวันนี่สิรู้ทันทีว่า พันตำรวจโทนี่แม่นผู้ใดร้อยตำรวจเอกนี่แม่นผู้ใดสิลงอยู่ในประจำวัน ซึ่งประจำวันตัวนี้ ขอย้อนกลับไปเรื่องของคำสั่ง เป็นคำสั่งเป็นการลู่กันภายใน โรงพักแต่ละแห่ง ผมอาจสิ ข้อมูลผมอาจสิคาดเคลื่อนแต่ว่าคาดเคลื่อนมาหลายคาดเคลื่อนเล็กน้อย เดี๋ยวนี้มีนโยบายให้โรงพักแต่ละโรงพัก มีผลงานการจับกลุ่ม อาจจะเป็นเกรด A หรือเกรด B เกรด B อาจจะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคดีต่อเดือน หนึ่งร้อยห้าสิบคดีต่อเดือน ถามว่าถ้ามันบ่มีคดีสิเฮ็ดจังได มันบ่มีคดีก็ต้องไปหามาให้มันครบหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้น ถ้าคำสั่งเป็นเรื่องจริงนะถ้าคำสั่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง บ่ได้เกิดจาก จากการจับกลุ่มแบบธรรมชาติจากการจับกลุ่มแบบ ถ้ามีก็จับบ่มีก็บ่บ่ต้องไป ไปยัดเยียดข้อหาให้ประชาชนน่ะ เพื่อสิได้ผลงานตามเป้า ถ้าบ่ได้ตามเป้า คันหรือความดีความชอบอาจสิบ่ได้รับการพิจารณา เพื่อหนึ่งร้อยห้าสิบคดีจึงทำให้โรงพักบางแห่ง โรงพักบางแห่งต้องไปหา จำนวนคดีให้มันครบตามเป้านายเมื่อเมื่อมี มีกรอบบีบมาอย่างซี่ จึงเฮ็ดให้ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ได้ ไปแสวงหา คดีให้กับประชาชน การแสวงหาคดีให้แก่ประชาชนโดยที่ประชาชนบ่ได้กระทำความผิด เมื่อถูกจับได้ไล่ท่าน ถามว่านายสิซอยพวกเจ้าบ่ ภาคสี่ซอยพวกเจ้าบ่ผบ.ตร.ซอยพวกเจ้าบ่บ่ซอย มีแต่สิซอยตั้งกรรมการสอบแล้วก็สิไล่พวกเจ้าออก แต่ว่าเจ้าเฮ็ดตามคำสั่งนายเขาก็บอกว่าเขาสั่งไปเขาบ่ได้ให้เจ้าพวกเจ้าไปยัดเยียดข้อหา หรือไปหาคดีให้ประชาชน คนที่อยู่ภายนอกเขาบ่รู้เลย ผมรู้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมก็มีหมู่มีพวกมีเพื่อนมีฝูง เป็นตำรวจ เขาอาจสิเว้าอยู่ไกลๆบังเอิญหูผมดี ไปได้ยินมา เพราะพอไปได้ยินมาจึงเป็นที่มาของการ ยัดคดียัดเยียด ข้อหาให้กับประชาชน โดยประชาชนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเราเนี่ยบ่ได้หวัง บ่ได้ บ่ได้มีผลเอียงกับตัวเองถ้าได้มีคดีมาเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของ เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด บ่ว่าสิเป็นผู้เสพหรือสิเป็นหมาตำรวจหรือสิเป็น คนที่ สิ้นหวังบ่มีหยังแล้ว เมื่อถูกตำรวจจับยัดข้อหาให้ เพื่อตำรวจสิได้หนึ่งร้อยห้าสิบคดี โดย คาดบ่ถึงว่ามื้อหนึ่ง สิ่งที่ตัวเองเฮ็ดนั่น มันสิโผล่ขึ้นมาในภายหลัง การกระทำลักษณะนี้ มันบ่สามารถแก้อดีตได้ มันบ่คือการกล่าวหาว่าจับกุมแบบนั้นแล้วมีการยัดเงินยัดทองการยัดเงินยัดทองยังสามารถสอบปากคำผู้ต้องหาให้ผู้ต้องหากลับ คำให้การ เป็นการเข้าใจผิดได้แต่ว่ากรณีการยัดข้อกล่าวหา แล้วตั้งตัวเป็นศาล แล้วก็กระทำการเปรียบเทียบปรับเขา ความผิดมันสำเร็จแล้ว ที่นี่ในกรณีดังกล่าวนั้น เมื่อนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้โรงพัก เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามนั่นหรือสิเกรดใดก็ช่าง มีเป้าในการจับกลุ่ม อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคดี ต่อเดือน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ลูกน้องชั้นประทวนไปจับมา ผู้กอง ผู้หมวด สารวัตรก็อยากได้หน้าบัดนี้บ่ได้ไปจับน้ำเขาดอกพอเอ้ย ย่านตัวเองบ่มีผลงานกันเลยไปใส่ซื้อเขาใส่ซื้อตัวเองในตอนหลัง ก็สิว่าโง่หรือปัญญาอ่อนก็บ่แม่น เพราะว่ามองคนอื่นนี่เป็นคนบ่มีความรู้กูรู้กูเก่งกฎหมายบ่มีผู้ใดเก่งผู้นี้ผู้ใดรู้ไปมากกว่าตำรวจแล้ว การที่ใส่ซื่อไปผู้ใดก็บ่รู้นำ แต่ว่าเกิดรู้ขึ้นมาล่ะ เมื่อเกิดทราบเกิดรู้ขึ้นมา พวกท่านสิไปแก้ประจำวันเหรอ พวกท่านสิไปแก้ใบเสร็จเหรอ พวกท่านสิย้อนกลับไปแก้อดีตเหรอ มันเป็นเอกสารมันแก้ไขบ่ได้ เมื่อเป็นเอกสารแก้ไขบ่ได้แล้วกรรมจึงตกกับ ตำรวจกลุ่มนี้ ตำรวจกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ บ่ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมา เพราะกรรมเนี่ย มีบันทึกจับกุมอยู่สองฉบับ ไล่ซื้อตรงกันบ้างมีเพิ่มมีลด อ่ามีเพิ่มบ่มีลด ไล่ซื้อมีเพิ่มบ่มีลด ตำรวจท่านหนึ่งท่านบอกว่าดีแล้วล่ะ ให้ออกไปหลายๆตำแหน่งสิได้ว่างพะนะ <laughs> สิได้เปิดสอบไหม ให้ออกไปหลายให้ออกไปหลายเท่าไดแห่งดีสิได้เปิดสอบไหมดีขึ้นกันว่าสั้น โอ้เบาได้ถึกใจคักพอเอ้ย อันนี้ล่ะผมเลยเอามาเบิ่งว่าให้มันเป็นเอามาให้เป็นถอดบทเรียนแล้วกัน ถอดบทเรียนกลุ่มนี้แล้วจำเอาไว้ใส่หัวกะโหลกอันหนาๆของพวกท่านนะ นายเขาบ่ซอยพวกท่านดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาข้อเป็นประกันเลย ตัดข้อผมทีมโลดกันเขาซอย มันสิไปซอยอย่างไรเอกสารมัน มันเรียบร้อยหมดแล้วนอกจากชุดจับกลุ่มแล้ว มีผู้เขียนบันทึกปรับบัดนี้คนเขียนบันทึกปรับ ไล่เส้น การเฮ็ดจนเคยตัว บ่ได้เป็นสันดานนะบ่ได้เฮ็ดเป็นสันดานแต่ว่าเฮ็ดจนเคยตัวถ้าบอกว่าเฮ็ดเป็นสันดานนี่เดี๋ยวเขาก็สิฟ้องหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นเขาผมบอกว่าเฮ็ดจนเคยตัว ไอ้ที่บันทึกบันทึกนั่นแหละพนักงานสอบสวนเขาบ่ได้เซ็นดอก หรือเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าเขาบ่ได้เซ็น ตัวเองเขียนจนเคยตัวแล้วก็เซ็นปั๊บเข้าไปนั่น แต่มันเป็นเรื่องขึ้นมาบัดนี้ ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ต้นทางเขามาบ่ถูกต้อง อยู่ปลายทางมันก็บ่ถูกต้องกลายเป็นคนที่ถูกปลอมลายเซ็นเขารอดตัวไปเขาบ่ได้เซ็นอีหลีผมจะให้เบิ่งลายเซ็น อ่ะ ยกตัวอย่างอันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าลายเส้น ด้านซ้ายสุดด้านซ้ายสุดนี่เห็นบ่โก ร้อยตำรวจโทโกมิน ไอที่มีประทับตาสำเนาถูกต้องนั่นเป็นลายเส้นเป็นลายเส้นจริง ที่มีประทับตาสำเนาถูกต้องนั่นเป็นลายเส้นจริง แต่ว่าลายเส้นอยู่ในใบเสร็จ สองใบนี้ เป็นใบเสร็จเปรียบเทียบปรับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกับกุมภากับวันที่หนึ่งมีนา ท่านเปรียบเทียบเบิ่งลายเส้นสระโอกอไก่ ก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้น ผู้ที่เขียนเนี่ย สิบตำรวจตีเนี่ย จะต้องรับผิดชอบ ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นเล่ามา รอดพนักงานสอบสวนคนนี้รอด เห็นไหมนี่เป็นรองสวป อ่ารองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านดุงเป็นพนักงานสอบสวน ร้อยตำรวจโทโกมินห้ามพิทักษ์ ท่านสังเกตเบิ่งให้ดี ชัดเจนบ่ครับ ถามว่าผู้ใดปลอมมันนี่บ่รู้ บ่รู้ว่าผู้ใดปลอมแต่ว่าคนเขียนนั่นน่าจะคนเป็นคนบันทึกนั่นแหละน่าจะปลอม เมื่อสาวไปสาวไปสาวไป ย้อนหลังกลับไปเดือนกุมภา ไปเบิ้งใบเสร็จเปรียบเทียบปรับถ้าย้อนกลับไปอีกเดือนหนึ่ง อาจสิเจออีหยังหลายกว่านี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดหนังสือ ถึงผู้กำกับสภ.บ้านดุง อ้างถึงพรบข้อมูลข่าวสาร ขอเบิ่งใบเสร็จเปรียบเทียบปรับ ย้อนหลังหนึ่งเดือน สิได้รู้ว่าการเปรียบเทียบปรับหนึ่งเดือนนั้นแล้วก็สิมาเทียบลายเส้นแบบนี้ แล้วก็สิไปขุดเบิ่งคดี เรื่องเล่าเก่าๆในการเปรียบเทียบปรับ มีปรับอยู่สองอย่างปรับจราจรกับปรับอาญา ปรับจราจรผมบ่เบิ่งดอกผมสิเบิ่งปรับอาญา เบิ่งลายเส้นของพนักงานสอบสวนเมื่อเบิ่งลายเส้นพนักงานสอบสวนสิย้อนกลับไปเบิ่งประจำวัน โดยเฉพาะการจับกุมลักษณะดังกล่าวนี้เมื่อเบิ่งประจำวันแล้ว ก็สิย้อนกลับไปเบิ่งบันทึกจับกุม จับกุมถูกต้องบ่ประจำวันลงมีผู้ใดแน่ไล่ซื้อผู้ใดแน่ อย่าให้มันหายได้หรอพอ หายบ่ได้หายตายคักๆ ผู้กำกับว่าสิได้อยู่สี่ปีก็สิได้อยู่ปีเดียวก็สิเขาสิเอาหนีท่านแล้วคันมันหายอ่ะ หายบ่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่น ผมบอกว่าอย่าดูถูกประชาชน เฮ็ดอีหยังให้สำนึกให้พึงระมัดระวังเสมอว่า ทุกคนมีพ่อมีแม่ มีญาติพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยากเป็นจำเลย บ่มีผู้ใดอยากเป็นโจร บ่มีผู้ใดอยากเป็นผู้ที่กระทำความผิด ถ้าสิ่งนั้น เขาบ่ได้เฮ็ดผิดอย่าเอาความผิดมายัดเยียดให้เขา แต่ว่าในสิ่งที่เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดผิดนั่นท่านจับเขาไปเลย สิเอาไปบำบัดสิเอาไปเข้าศูนย์สิเอาไปส่งสิเอาไปไสท่านก็เอาไป เพราะว่าเขากระทำความผิดแต่ว่าในสิ่งที่เขาบ่ได้กระทำความผิดนั่น แล้วก็ไปไปจับกุมเขาลงบันทึกจับกุมลงลายมือซื้อเพื่อสิเอาผลงานนั่น อนาคตของพวกท่านจบแล้วล่ะ จบแล้วไปบ่ได้อีกดอก ไปต่อบ่ได้ ผมรับเรื่องนี้มาสิไปดำเนินการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ อาจสิไปร้องอยู่ที่ปปช.อุดรหรืออาจจะไปแจ้งอยู่ที่บ้านดุง ว่าเขากรุงเทพมันเป็นโควิดหลาย ก็ที่อาจจะถือโอกาสไปเยี่ยมกรุงศักดิ์พันหมื่นพร้อม นะ ฮะ เอา แล้วก็มี คลิปยืนยันเป็นคลิปของกรุงศักดิ์พันหมื่นที่ สิงห์บูรพาส่งมาให้ผมเบิ่งจักหน่อยเบิ่งจักหน่อยเอาพ่อหอมปากหอมคอ พอที่หาว่าผมบ่มีเอียงอีกแหละ
โอ้ หลายเด้
เดี๋ยวไอ้กินเอง
หืม
อยู่เบียร์
ได้ได้ยึดรถไปบ่
รถผมจอดไว้บ้านบ้านมอด
ฮะ
รถผมจอดไว้บ้านมอดพุ่นน่ะในห้อง
อืม
แต่ว่าตอนไปนั่น บ่มีคนนี่คือมีบักเดียวคือรอดไปนั่นแหละ บัดทีนี้
มีคนรอดอยู่แม่นบ่นี่
แม่น
<laughs>
บัดบัดที่นี่
อืม
บ่มีคนอยู่บ้านบัดที่นี่เพิ่น
อืม เจ้าของบ้านอยู่บ่
เจ้าของบ้านก็ไปนำกัน ไปนำกันเบิดเลยแหมอยู่นั่น
แล่นแล่นให้ขึ้นรถไปนำกัน
ขึ้นรถไปนำกัน
เจ้าของบ้านโดนอีหยังนี่
ที่แหละฮะ
ลอตเตอรี่นำกันบ่เจ้าของบ้าน
แม่น แม่น
ขายลอตเตอรี่ ซึ่งบ่ได้ขาย
ฮะแม่น
มาตรวจค้นแล้วก็ยกขึ้นบะยกยกขึ้นรถไปโรงพัก
คือ
แล้วยัดข้อหา
บ่บ่เขาก็ว่าประมาณแบบว่าก็สั่นก็เป็น
ปรับลอตเตอรี่
แม่นเอ้ประมาณเนี้ยเอาไปเลยเนาะ
ที่ได้ยินในคลิปในไอ้ไลน์อ่ะที่อ้ายบันทึกไว้
เพิ่นก็เลยว่าอันขอปิดอันบ้านได้จักคราวได้บ่เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น ปล่อยไว้ดอก บ่เป็นหยังดอก เว้ยเพิ่นก็ดึง เพิ่นก็ปล่อยไว้นั่นแหล้วเปิดอาจ้าไว้เนาะ
เกิดบ้านไว้
แม่นบัดนี้กลับมาบัดทีนี้เว้ย
เขามาลักรถ
หอเออรถก็หายสองคันจักผู้ใดอิหยังมาเอาไปบัดนี้
รถมึงคือบ่หาย
ฮะ
รถคันนี้มึงคือบ่หาย
ก็ยังผมจอดไว้พี่โอ้ยผมมัน
จอดไว้บ้านผู้ใด
ที่แรกมันมีรถอยู่สี่คัน
อืม
คือรถเจ้าของบ้านน่ะหายกับอันรถอัน พี่น้องเราอะหายโซนิก
อืม อืม
แต่ตอนนี้ยังบ่รู้อยู่ว่าเป็นมาจั่งใดนี่
บ่แม่
ข้อยลืมถ่ายสภาพอันตอนห้องที่ว่าอั่น บักนั้นไปค้นเอางาน
เป็นยังไง
คือแบบ งานน่ะ เขาเสี่ยงไว้ทันแหม
เขาเสียงเสียงยาไว้ท่าน
สามสามถุง แม่น บัดทีนี้
โดดจึดจัดจึดจัดลง ซุ่มนี่เสียงเลยแม่นบ่ซุ่มไอ้เจ้าของบ้านนี่
ที่แรกเขาบ่ได้เข้าไปในบ้านประมาณนี้นะบัดนี้คือเขาเอาแต่ผู้อั่นข้างหน้าก่อนนะ
อืม เออ
เขาก็ฟ้าวเสี่ยง แล้วก็มีบักอันนั้นน่ะเห็น
อืม
แต่หมวกกันน็อกผมอะนะมันมีอยู่ ยังหายนะหมวกกันน็อกผมแหม
อยู่ในหมวกกันน็อกหลายบ่
บ่ก็สามสี่อันพอเสพเจ้าของ
อืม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 เอาไว้เสพซื่อบ่ได้ไว้ขาย
แม่น แต่มีคนเอาไปบริโภคไป <laughs>
มี แต่ว่ามื้อนี้ก็รอดมาด้วยดี
แม่น
อ่า
มีอยู่สองคลิป คลิปสองแห่งจัง เอาไว้เปิดมือหลัง เอาไว้เปิดมือหลัง เปิดมือละคลิปก็พอละ